แต่ในเชิงของภาคธุรกิจที่จะได้รับผลประโยชน์มันเข้ากลุ่มนี้เต็มๆเลยฮะธุรกิจประกันภัยเพราะฉะนั้นอนาคตของธุรกิจประกันภัยจะเป็นอย่างไรถึงเวลาแล้วใช่ไหมครับคุณจิมครับ
ใช่แล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปพูดคุยกับอาจารย์ทอมมี่ พิเชฐ เจียรมณีทวีสิน นักคณิตศาสตร์ประกันภัยอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมอ่ะนะฮะอาจารย์ทอมมี่ฮะผมขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันนะฮะเพื่อทำให้คุณผู้ชมมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกามันมันไปพ่วงอะไรกับในฝั่งของธุรกิจประกันฮะ
ค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าธุรกิจประกันอ่ะมันก็คือแค่เอากระดาษมาแล้วก็มีเงื่อนไขใช่ไหมครับ ทีนี้ตัวของเงื่อนไขอ่ะของธุรกิจประกันคือเขาก็ไม่ได้จ่ายตอนนี้แต่เขาจ่ายในอนาคต เวลาที่เขาได้รับเบี้ยประกันมาเขาก็ต้องเอาไปลงทุน เพราะฉะนั้นต้นทุนส่วนหนึ่งของเบี้ยประกันมันก็จะเป็นเรื่องของอัตราผลตอบแทนจากการลงทุน ยิ่งถ้าสมมติลงทุนได้ผลตอบแทนที่สูงก็แปลว่าต้นทุนเขาต่ำผมยกตัวอย่างสมมติว่าเราต้องไปนั่งจ่ายค่าผลตอบแทนหรือว่าค่าเคลมหรือผลตอบแทนจากกรมธรรม์ให้กับลูกค้าหนึ่งร้อยบาทในอีกห้าปีข้างหน้าใช่ไหมครับ
อืม อืม
ถ้าเราลงทุนได้เยอะวันนี้จริงๆก็ไม่ต้องเตรียมเงินหรือไม่ต้องลงทุนทั้งร้อยบาทเราอาจจะลงทุนไปแค่เจ็ดสิบบาทหรือหกสิบบาทก็ได้ครับแต่ถ้าสมมติว่าอัตราผลตอบแทนเนี่ยคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยวันนี้อาจจะต้องเตรียมเงินไว้ร้อยหนึ่งใช่ไหมสำรองเอาไว้ไว้สำหรับจ่ายเพราะฉะนั้นธุรกิจประกันมันก็จะมีคำหนึ่งที่เรียกว่าเงินสำรองตามกรมธรรม์คือถ้าสมมติว่าดอกเบี้ยมันสูงสำรองเนี่ยก็จะน้อยเลยนะครับถ้าสมมติดอกเบี้ยมันต่ำก็ต้องตั้งสำรองเยอะๆเงินต้นก็ต้องเยอะเป็นหลักการทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนของกรมธรรม์ทุกชนิดก็เลยขึ้นอยู่กับตัวของอัตราดอกเบี้ยครับ
อืม อ๋อแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะคือมันมันเป็นเกี่ยวผมตอนแรกผมคิดว่าเรื่องของผลตอบแทนอย่างเดียวนะคือฟังไปฟังมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของต้นทุนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสำรองต่ำนั่นหมายความว่า
อืม
กำไรในบรรทัดสุดท้ายมันก็จะสูงขึ้นถูกไหมฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ครับจุดหนึ่งคือกำไรก็จะสูงให้นึกภาพเงินสำรองเหมือนกับเขื่อนแล้วก็ผันน้ำนะฮะเราเหมือนกรมชลประทานนะวันไหนผันตั้งสำรองน้อยมันก็ผันน้ำออกจากเขื่อนออกมาได้เยอะใช่ไหมครับอีกมุมหนึ่งด้วยก็คือว่าการที่สำรองน้อยแปลว่า opportunity cost หรือต้นทุนค่าเสียโอกาสของบริษัทประกันเนี่ยก็สามารถจะเอาเงินส่วนเกินที่เหลือไปลงทุนทำอย่างอื่นต่อไปได้อีกนั่นก็คือเป็น secondary impact หรือว่าเป็นผลกระทบที่เป็นระลอกคลื่นที่เป็นผลดีอีกทีนึงนะครับ
อืม
อ๋อครับ
คือคือไม่ใช่แค่ได้กำไรเพิ่มขึ้นแต่ว่าไอ้ส่วนที่สำรองน้อยเนี่ยไอ้ไอ้ส่วนอื่นเนี่ยสามารถเอาไปลงทุนทำอย่างอื่นต่อได้
อ๋อครับผมอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็มันครบอ่ะมันมีทั้งสภาพคล่องคือมันเอาเอาเงินมันคือการหมุนเงินอ่ะเอาเงินไปทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาได้จากการสำรองน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่คิดเรื่องของแค่ต้นทุนไม่คิดเรื่องของผลตอบแทนมันคือเรื่องของการที่ เราจะทำผลตอบแทนจากเงินยังไงก็ได้นี่คือธุรกิจประกันที่เขาคิดกันแบบนี้ถูกไหมฮะ ถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ถามอยู่เขาบอกว่าธุรกิจอะไรดีที่สุดนะฮะผมก็ถามเขาบอกว่าธุรกิจประกันไม่มีต้นทุนเลยนะฮะก็คือเอามาเอาเงินมานะฮะแล้วก็เอาไปปล่อยเอาไปทำอย่างอื่นได้เต็มไปหมดเลยอันนี้อันนี้เป็นความจริงแค่ไหนฮะอาจารย์ฮะไหนๆก็คุยเรื่องนี้หน่อย
ใช่ครับ อ๋อ จริงจริงได้ได้เลยครับจริงฮะเพราะว่าแต่ในมุมหนึ่งก็คือว่าธุรกิจประกันเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ได้เงินมาก่อน แล้วก็ไปนั่งค้นหาว่าเราต้องจ่ายเงินคืนให้กับลูกค้าหรือผู้บริโภคเท่าไหร่แล้วก็เมื่อไหร่ คือถ้าตอบโจทย์สองคำพูดนี้ได้ปั๊บเนี่ยมันล็อกกำไรไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในภาพเนี่ยครับมันก็เหมือนกับการ arbitrage หรือการ arbitrage ก็คือว่า ลงทุนแทบไม่ต้องลงทุนแต่ว่ารู้อยู่แล้วว่ากำไรเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นถ้าวันแรกวางแผนดีๆสมมติมีกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนเงื่อนไขดีๆขายไปแล้วแล้วก็บอกว่าต้องจ่ายเบี้ยกี่ปีกี่ปีเราจะจ่ายเงินคืนเมื่อไหร่และจุดหนึ่งที่เราสามารถจะตอบได้ว่าเมื่อไหร่แล้วก็เท่าไหร่ที่ต้องจ่ายเงินนะฮะก็คือเอาสถิติมาเล่น คือถ้าสมมติว่าเราได้จำนวนเยอะๆมันไม่ใช่เหมือนซื้อลอตเตอรี่ไม่กี่ใบแต่สมมติเราซื้อสลากออมสินไปหลายๆใบนะฮะเราก็จะเดาได้ว่าค่ากลางอยู่ตรงไหน
อืม
พอเดาค่ากลางได้ก็แปลว่าเราก็ล็อกกำไรได้ตั้งแต่วันแรกที่ขายอันนี้คือ concept มันนะครับ
อ๋อครับผมเอาละนะฮะทีนี้เอาผมขอถามแล้วกันนะครับเอาตามเอาตามข้อที่ผมพูดเลยเนี่ยแหละนะฮะ ที่ผ่านมาผมเห็นหุ้นประกันวิ่งแรงมาก เราลองมาแกะปมกันหน่อยนึง ส่วนนี้ส่วนหลักๆมันคือเรื่องของดอกเบี้ยใช่ไหมหรือว่าหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรฮะ
ผมว่าดอกเบี้ยมีผลเยอะนะครับเพราะว่าเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าในช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มดอกเบี้ยคือมันลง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 มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็กดดันในส่วนของดอกเบี้ยลงมาเรื่อยๆไซเคิลของตัวของประกันเองเราก็จะเห็นอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับว่าบางทีในช่วงที่ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาไม่ค่อยมีใครมองเท่าไหร่เพราะมันเป็นเรื่องของแรงกดดันในส่วนนี้ แต่จังหวะนี้ถ้าสมมติว่าดอกเบี้ยมันเริ่มสูงขึ้นเหมือนที่ผมบอกครับมันก็มีสองเด้งใช่ไหมครับตั้งแต่เรื่องของกำไรด้วยอะไรด้วยส่วนหนึ่งก็คือว่าธุรกิจประกันเป็นอะไรที่เป็นระยะยาวนิดนึง มันจะไม่ได้เหมือนกับแบงค์ที่ว่าอ่ะโอเค เอ่อมันจะสั้นกว่าของประกันนะครับระยะเวลาเพราะฉะนั้นยิ่งมีเรื่องระยะเวลาที่ยาวขึ้นแล้วมีเรื่องของดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้น เวลามากระทบค่อนข้าง sensitive นะครับแต่นี่คือค่อนข้าง sensitive ในแง่ดี ในมุมกลับกันถ้าสมมติดอกเบี้ยลงมันก็
อืม
sensitive ในแง่ร้าย นะครับ
อืมครับผม
มันถึงต้องมีการ manage ลักษณะตรงนี้บ่อย ครับ
อ่าครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามองภาพเอาเอาเราเราเราลองมองภาพเอาผมตีเป็นภาพของอนาคตของธุรกิจประกันดีกว่าในมุมมองของอาจารย์ทอมมี่มองมองภาพแบบไหนอย่างไรครับว่าอนาคตของธุรกิจประกันเนี่ยมันมันจะต้องจับตาอะไรดูอะไรอ่าเป็นหลักฮะ
วิเคราะห์ได้หลายจุดนะครับผมพูดรวมๆทั้งประกันชีวิตแล้วก็ประกันวินาศภัยแล้วกันนะครับผม ในในส่วนหนึ่งเนี่ยผมมองภาพว่าเมกะเทรนด์เนี่ยค่อนข้างจะสอดคล้องกับธุรกิจประกันในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแนวเทรนด์เรื่องของสุขภาพนะครับและยิ่งประเทศไทยเนี่ยถ้าทราบก็คือว่าความเร็วของคนที่จะกลายเป็นผู้สูงอายุหรือเกินอายุหกสิบเนี่ย เป็นอันดับสามของโลกแล้วนะครับความเร็วนะครับ
อืม
จำนวนยังไม่ถึงแต่ความเร็วเนี่ยเริ่มแล้วฮะเริ่มติดคันเร่ง ซึ่งในจุดนี้คนก็ยิ่งมองภาพเรื่องของการเกษียณการวางแผนการเงินเนี่ยกันมากขึ้นด้วยเช่นกันสำหรับคนไทยด้วยนะฮะ
อืม
เรื่องของ penetration rate หรือหมายความว่าจำนวนคนที่ซื้อกรมธรรม์นะครับ
อืม
ปัจจุบันในประเทศไทยก็ซื้อกรมธรรม์น้อยนะครับต่อคนนะฮะน้อยกว่าในประเทศอื่นๆอาจจะเป็นเนื่องจากเรื่องของ
ครับ
awareness หรือว่าความที่แบบตระหนักรู้เรื่องของตัวของประกันเองนะครับความรู้ในตัวกรมธรรม์ประกันเนี่ยของคนไทยไม่ได้เยอะมากนะครับยิ่งความรู้ของการวิเคราะห์บริษัทประกันผมเชื่อว่าก็ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เพราะมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะซับซ้อนอยู่เหมือนกัน
จริง ค่ะ
อาจจะเป็นที่มาที่ไปนะครับที่ทำให้ในช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะแต่พอเทรนด์เรื่องของดอกเบี้ยที่มันเริ่มจะเป็นขาขึ้นนะฮะจะเป็นขาขึ้นในช่วงในช่วงนี้นะฮะอาจจะเป็นการดันเรื่องของอัตราเงินเฟ้อด้วยอะไรด้วยที่เข้ามาจุดนี้เนี่ยผมมองภาพว่ามันคงจะสดใส อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของถ้าหลายคนบางทีช่วงนี้ก็อาจจะกลัวเรื่องว่าผ่านไปสัก สองสาม ปีข้างหน้าหรือว่าห้าปีข้างหน้าถ้าหรืออนาคตจะเกิดเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาหรือเปล่า การเกิดวิกฤตเศรษฐกิจปกติแล้วก็ไม่ได้กระทบกับธุรกิจประกันเท่าไหร่นักอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่ายังไงก็ต้องมีการซื้อประกันเพื่อความคุ้มครองอยู่แล้ว
อืม ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยจากนี้ต่อไปเนี่ยคือประกันส่วนใหญ่มันก็เป็นแต่ขาเท่าที่ดูมันขาขึ้นนะยกเว้นประกัน ประกันภัยบางเจ้าคือตอนนี้ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ฮะ อาจารย์ฮะคือมันก็มีคำถามอยู่เหมือนกันว่าธุรกิจประกันตกลงดีไม่ดีเพราะที่ผ่านมาเราก็เห็นประกันภัยล้มไปเยอะเหมือนกันนะฮะประกันวินาศภัยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจำแนกประกันออกเป็นแบบอย่างไหนแล้ววิธีการดูดูแบบไหนอย่างไรฮะ
อ่ะขอให้จำแนกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็พอแล้วกันนะครับคือ
อืม
กลุ่มที่จะต้องแบบเหมือนจ่ายเบี้ยไปแล้วเราก็เหมือนกับใช้กับในการออมเงินสะสมทรัพย์แล้วก็รอได้เงินคืนมาอันนี้บริษัทประกันต้องเอาเงินเราเนี่ยไปลงทุนหนักๆใช่ไหมฮะอันนี้คือเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสำคัญมากกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกประกันพวกสุขภาพประกันโรคร้ายแรงซึ่งเทรนด์เนี่ยมาแรงมากนะครับแล้วจะบอกนะครับว่าถ้าไปดูงบจริงๆเนี่ยของพวกบริษัทประกันที่ขายพวกประกันสุขภาพกับโรคร้ายแรงโดยเฉพาะของประกันชีวิตเนี่ย
อืม อืม
เขาพุ่งเยอะนะครับทั้งเบี้ยทั้งกำไรนะครับเพราะว่า
อืม
ช่วงที่คนกลัวโควิดไม่ค่อยมีใครไปนอนโรงพยาบาลเท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็น
อืมจริงค่ะ
กับ
กำไรนะครับจุดนี้แต่ว่ามันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ขายประกันโควิดประกันโควิดก็จะแยกออกมาอีกนะครับว่าประกันโควิดตัวนี้เจอจ่ายจบไหม
ออกเคลมน้อย อืม
ผมเคยเจอในบางธุรกิจนะครับก็คือว่าไม่ได้ขายเจอจ่ายจบอันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ
อืม
ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ขายเจอจ่ายจบแต่ขายเจอจ่ายจบบางทีเขาพ่วงแพ็กเกจ ไปกับประกันโรคร้ายแรงอย่างอื่น พวกนี้ก็กำไร
อืม
แต่บางพวกที่ขายแบบเพียวๆเลย
ครับ
อันนี้เนี่ยครับอันนี้ที่จะน่ากลัวแล้วก็ที่จะเห็นภาพนะครับก็น่าจะสะท้อนไปเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาก็คือเรื่องของ
อืม
awareness หรือว่าความตระหนักที่อยากจะมีประกันสุขภาพกันมากขึ้น
อืม
จะสังเกตตั้งแต่ไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะครับช่วงตุลาพฤศจิกาเราจะเห็นในบริษัทประกันชีวิตเนี่ยถ้าลองไปดั้งเดินดูนะครับตัวบริษัทประกันชีวิตเนี่ย นะครับเราเราจะเห็นเลยว่าจะมีคนไปต่อคิว ซื้อประกันแล้วไปอยู่ที่ห้องตรวจของหมอเนี่ยของบริษัทประกันนะฮะเขาเรียกว่าห้องแพทย์เนี่ยไปรอตรวจเพื่อทำประกันสุขภาพอยู่คิวล้นมาก
อืม โอ้ฮะเพราะฉะนั้นในเชิงของเบี้ยประกันโอกาสในการเติบโตสูงเพราะมันเป็นเชิงของเมกะเทรนด์นะครับแล้วก็เท่าที่ฟังแล้วเนี่ยประกันสุขภาพตอนนี้กำลังมาแรงถูกไหมซึ่งประกันสุขภาพถือว่าเป็นหนึ่งในประกันเขาเรียกว่าเบี้ยปีต่อปีว่ากันอย่างนั้นถูกไหมฮะทีนี้ผมผมถามต่อมันก็มีอีกประกันหนึ่งเขาเรียกประกันชีวิตนะครับในมุมมองการมองธุรกิจประกันชีวิตเราต้องมองแบบไหนอย่างไรครับ
ใช่ครับ ประกันชีวิตแบ่งออกมาได้เหมือนกันนะครับเป็นเรื่องของการออมทรัพย์ใช่ไหมครับออมทรัพย์ก็แบ่งได้อีกเป็นเรื่องของ Unit Link แบบที่เคยขายแบบปกติ นะครับนี่คือกลุ่มแรกนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกประกันสุขภาพนี่แหละเพราะประกันชีวิตก็ขายประกันสุขภาพด้วยนะครับ
อืม
กับพวกประกันโรคร้ายแรงมันก็จะ พ่วงกันคือทั้งวินาศภัยก็ขายประกันสุขภาพได้ประกันชีวิตก็ขายประกันสุขภาพได้รวมถึงประกันพวกอุบัติเหตุเป็นต้นนะครับ
อืม
ทีนี้เวลาวิเคราะห์เนี่ยก็เลยวิเคราะห์แยกได้ นะครับนี่เราไม่ได้คุยถึงบริษัทประกันภัยต่อหรือพวกบริษัทประกันภัยที่เป็นนายหน้าด้วยนะครับมันยังมีกลุ่มพวกนี้อีกที่สามารถให้เลือกดูได้มันจะมีหลายตัวที่บางทีแบบแอบแอบไปเปิดดูก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้
อืม ครับ
ทางตัวของประกันชีวิตเองเนี่ยจะเห็นนะครับ Unit Link ปีที่แล้วเนี่ยผมว่าโตเกือบเท่าตัวนะครับ โตเร็วมาก ครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นประกันพ่วงการลงทุนหรือควบการลงทุน
อืม
บริษัทประกันบอกว่าไม่ขอรับความเสี่ยงในการลงทุนอีกต่อไปก็ให้ผู้บริโภคเป็นคนเลือกลงทุนอยากจะลงทุนแบบไหนก็ได้
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะครับของตัวของประกันชีวิตตัวนี้ก็เติบโตเร็วเหมือนกัน
อืม
ครับผมอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหก็ดูมองภาพประกันก็คือมันมันเติบโตเนาะในเชิงของประกันทั้งประกันประกันภัยเลยประกันวินาศภัยแล้วก็ประกันชีวิตทีนี้เนี่ยผมต้องถามต่อเพราะเมื่อกี้กำลังพูดถึงแล้วมันก็กำลังน่าสนใจอยู่ด้วยนั่นก็คือกลุ่มของประกันภัยต่อหรือกลุ่มของโบรกเกอร์เอาโบรกเกอร์ก่อนโบรกเกอร์นี่คือ คือไม่ไม่คือเป็นโบรกเกอร์อย่างเดียวอ่ะคือไม่ต้องรับความเสี่ยงเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมก็คือซื้อมาขายไปว่าง่ายๆคือมีนะครับมีโบรกเกอร์ที่ขายประกันโควิด แต่เขาไม่ต้องไปรับผิดชอบเรื่องเคลมโควิดเลย
อ่า
ใช่
เขารับผิดชอบเขาได้คอมมิชชั่นไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับผมอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องดูตรงนั้นด้วย
ครับ
การมองโบรกเกอร์เราต้องมองแบบไหนอย่างไรคือคือเครือข่ายต้องใหญ่หรือยังไงฮะ
ใช่ ก็ลองดูครับว่าเขาไปทางดิจิตอลหรือเปล่าใช่ไหมครับหรือว่าเขาใช้ช่องทางในการขายเป็น call center เนี่ยครับส่วนใหญ่เป็นการรับมาคือแบบลูกค้าโทรเข้ามาเองหรือทาง call center โทรออกไปแล้วก็ดูเครือข่ายเขาครับว่าเขามีเครือข่ายพันธมิตรกับหน่วยงานเอกชนหน่วยงานราชการแบบไหนบ้าง รวมถึงเป็นโบรกเกอร์ของประกันชีวิตหรือประกันวินาศภัยแบบประกันตัวไหนที่เป็นโบรกเกอร์เครือข่ายพันธมิตรเขาชงยังไงนะฮะพวกนี้มันวิเคราะห์ได้รวมถึง
อืม
เอ็ม แอนด์ เอ ด้วยเพราะว่าบางโบรกเกอร์ก็จะมีแผน เอ็ม แอนด์ เอ หรือว่าการควบรวมกิจการบ่อยๆเพื่อทำให้
อืม
network ตัวเองมันเยอะขึ้นคือบริษัทโบรกเกอร์ของประกันมันจะได้เปรียบตรงที่ว่าไปพ่วงกับอะไรมันก็
อืม
synergy หมดนะครับ
เออ
ไปซื้ออะไรมันก็ synergy ได้หมดเพราะว่าทุกอย่างมันก็เกี่ยวกับประกันหมดถูกไหมฮะ
อืม
เออ
เอ่ออาถามตรงๆอ่ะปีปีที่แล้วหรือว่าช่วงปีนี้เนี่ยเอ่อผมก็เชื่อนะครับว่าคงมีคนอยากจะกู้ซื้อบ้านเยอะขึ้นสมมติผมยกตัวอย่าง
อืม
ประกันสินเชื่อก็จะมาเยอะขึ้นเบี้ยประกันสินเชื่อก็มาโบรกเกอร์ก็ได้อีก
อ่าโอเค
นะครับประกันภัยต่อก็คงจะได้เติบโตตามมาเพราะว่าบางทีเขาก็เล่นตัวของประกันสินเชื่อกันเยอะก็
อืม
compulsory ก็คือก็บังคับด้วยถูกไหมครับแบงก์ก็บังคับให้ซื้อเพราะว่าเวลาคุณซื้อไปกู้บ้านเขาก็ต้องมีหลักประกันว่าถ้าคุณตายไปคุณก็คุณจะเอาตังค์จากที่ไหนไปทวงจากครอบครัวเหรอก็คงไม่ใช่เขาก็อยากให้คุณซื้อประกันเอาไว้ตรงจุดนี้
ครับ อืม ครับครับอ่านะฮะ
ใช่ไหมครับอันนี้มันก็พ่วงไปอยู่ได้
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวของโบรกเกอร์เนี่ยก็คือธุรกิจอย่างเงี้ยคือใครมี ecosystem หรืออะไรตรงนี้อะไรเขาก็จะเข้ามาเพราะฉะนั้นก็ดูดูตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันก็คือดู ecosystem ของเขาว่าเป็นแบบไหนอย่างไร ใหญ่แค่ไหนอย่างไรโอกาสในการเติบโตมีมากแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะอีกอันนึงประกันภัยต่อ
ครับ
เอาช่วงที่ผ่านมาในในในไทยนะนะที่เข้า list ในตลาดทุนนะก็ไทยและประกันภัยต่อนี่แหละนะฮะ
ครับ
ที่ผ่านมาก็ก็พอสมควรอยู่เหมือนกันเหนื่อยพอสมควรอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้กระดิกขึ้นแล้วนะฮะมองมองภาพอย่างไรประกันภัยต่อ
จริงๆอ่ะประกันภัยต่อมันแบ่งเป็นสองชุดนะครับประกันภัยต่อของประกันวินาศภัย กับประกันภัยต่อของประกันชีวิต
อืม
อืม
ครับ
ซึ่งในตลาดหุ้นไทยเราเราแยกเป็นสองตัวนะครับ
อ่า
นะฮะตัวถ้าพูดถึงก็คือตัวไทยรีอีกตัวหนึ่งคือตัวไทยรีไลฟ์มันมี
ไทยไลฟ์
L เข้ามานะแต่หลายๆคนจะไม่รู้จักตัวของไทยรีที่เป็นไลฟ์นะครับ
อืม อืม
ซึ่งแน่นอนเขาไม่ได้ขายเจอจ่ายจบอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะเขาเป็นของประกันชีวิต ว่างั้น ecosystem ของบริษัทประกันภัยต่อที่เป็นประกันชีวิตนะครับเขาก็จะมีลูกค้าเป็นบริษัทประกันชีวิตยี่สิบสี่บริษัท
ครับ
หลายคนก็จะมองว่าอ่ะแล้วเขาจะกำไรจากตรงไหนแน่นอนถ้าสู่บริษัทประกันชีวิตกำไรหรือมันส่วนใหญ่ก็เป็น second wave นะครับคือ wave แรกถ้าเป็นบริษัทประกันชีวิตกำไร wave ที่สองเนี่ยประกันภัยต่อเนี่ยก็จะ ตามเนี่ยก็มันเป็น ecosystem ด้วยกันก็จะลอยตามอันนี้ก็จะเห็นภาพนี้อยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจของประกันภัยต่อก็จะเขาเรียกว่า lagging ก็คือว่าจะเติบโตตามธุรกิจของบริษัทประกันชีวิตอันนี้เราจะเห็นมันจะวิ่งแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับตัวที่สองก็คือว่าธุรกิจประกันภัยต่อก็เป็นธุรกิจเครือข่ายแบบที่ต้องมี networking สูงๆอยู่เหมือนกัน ประกันภัยต่อในประเทศไทยมีก็จริงแต่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าปกติแล้วบริษัทประกันชีวิตจะส่งประกันภัยต่อแค่ที่เดียว
อืม
ไม่ใช่นะครับสมมติหนึ่งกรมธรรม์สมมติเราเราซื้อทุนประกันสัก ห้าสิบล้านบาทนะฮะ ทุนประกันที่ส่งออกมาปุ๊บมันจะเป็นเขื่อนนะครับว่า ส่งต่อไปปั๊บเขาจะไม่ได้ส่งประกันภัยต่อแค่ที่เดียวแต่ปกติประกันภัยต่อเองเนี่ยก็จะพันธมิตรด้วยกันเองไม่ใช่คู่แข่งนะครับประกันภัยต่อกับประกันภัยต่อด้วยกัน ประกันภัยต่อประเทศไทยอ่ะมีอยู่เจ้าเดียวใช่ประกันภัยต่อต่างประเทศก็จะมีพวก
อืม
Swiss Re Hannover Re T O R ของญี่ปุ่นหรือว่า อาร์ จี เอ หรือ Lloyd อะไรเงี้ยใหญ่ๆเป็นต้นพวกนี้ปกติเขาก็จะ coordinate หรือว่า partner กันอยู่แล้วเช่นสมมติว่าอ่าแบ่งมาสักห้าสิบล้านนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันเอาตรงนี้ส่วนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นคุณเอาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็แบ่งหลายๆส่วน
อืม
ส่วนใหญ่จะจับคอจับเขาเรียกว่ากอดคอไปด้วยกัน
ครับผม
อันเนี้ยพวกนี้นะครับที่ที่เห็นภาพนะครับบางคนนึกว่าจะมีการแข่งกันเยอะแต่จริงๆคือเขาพันธมิตรกัน
อ่า ครับผมซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นประกันภัยต่อในฝั่งของชีวิตเนี่ยตัวของเขาเรียกว่าการเคลมค่า
อืม
loss ratio เนี่ยมันจะต่ำกว่าถูกไหมถ้าเป็นประกันภัยต่อในฝั่งของประกันภัย ที่เป็นวินาศภัยอันนั้น loss จะสูงกว่าถูกไหมฮะ
วิธีดูนะครับก็ไปดูว่าบริษัทประกันกำไรไหม
อ่า
เราจะเห็นนะครับบริษัทประกันชีวิตเนี่ยเพราะว่าเขามองภาพมันเป็นระยะยาวจริงๆเขาก็จะมีนักคณิตศาสตร์ประกันภัยแล้วเขาก็จะมีคนมานั่งเล็งนะครับว่าอ่าเนี่ยจะจ่ายเมื่อไหร่จ่ายเท่าไหร่พอนั่งทำสถิติออกมาแล้วคำนวณให้เรียบร้อยมันก็เหมือน arbitrage ไปในตัวจึงจะเห็นว่าบริษัทประกันชีวิตไม่เคยขาดทุน
อืม
ถูกไหมฮะ
เออ
อืม
ซึ่งปกติแล้วประกันภัยต่อก็คือมา
เออ
sharing risk กันเนี่ยก็คือว่าเรียกว่ามาแชร์ underwriting profit
ครับอ่า
นะครับก็มาแชร์ underwriting profit ด้วยกันกำไรจากการดำเนินงานด้วยกันวิธีมองก็มองประมาณนี้งั้นก็ไปดูครับว่าบริษัทประกันภัยต่อมีคู่ค้าทางธุรกิจเป็นบริษัทอะไรบ้างเขาก็มีทั้งต่างชาติแล้วก็ไทยเพราะว่าบริษัทประกันภัยต่อต่างชาติก็อยากจะพันธมิตรกับบริษัทประกันภัยต่อในไทยใช่ไหมครับเพื่อที่จะได้แบบดำเนินการให้เรียบร้อยรวมถึงช่วยออกแบบประกันชีวิตใหม่ๆด้วย
โอเค ครับผม
เราจะเห็นนะครับว่าพวกแบบประกันชีวิตใหม่ๆหรือประกันสุขภาพใหม่ๆที่มันออกมาในตลาดทุกครั้งเนี่ยมันจะมีการจับมือร่วมกันระหว่างบริษัทประกันชีวิตกับบริษัทประกันภัยต่อ
ครับผมอ่า
อืม
ทั้งต่างประเทศและก็ไทยครับ
ครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่ามองภาพสี่ห้าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับประกันภัยเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามองเทรนด์ในมุมมองของอาจารย์พิเชษเองก็คืออาจารย์ทอมมี่เองมองภาพขาขึ้นทั้งกลุ่มเลยเปล่าหรือว่ามีกลุ่มไหนไว้ก่อนอะไรเงี้ย
คือผมก็เห็นในมุมมองขาขาขึ้นนะครับแต่ว่าขึ้นมากขึ้นน้อยนี่ก็แล้วแต่ตัวของกลุ่มธุรกิจเขา
เรียงลำดับได้ไหมว่าเอาเอาตัวไหนตัวกลุ่มไหนที่ที่ขึ้นมากหน่อยในมุมมองของอาจารย์เองเลยอ่ะ
แล้วก็ เอ่อในมุมมันหมายความว่าขึ้นมามันมีตั้งหลายอย่างนะครับว่าขึ้นแล้วหรือยังด้วยเพราะว่าเราก็จะเห็นกลุ่มของบางบางบางบริษัทหรือหุ้นบางตัวมันก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแต่ผมก็ยังเห็นบ้างในหุ้นบางตัวเพราะมันก็ยังไม่ได้ขึ้นมันกำลังรอหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับนี่คือจุดนี้ที่เราก็มองเห็นภาพในมุมมองส่วนตัวครับ
อ๋อ อ่า อ่าอ่าเอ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 าเทรนด์ก่อนเรายังไม่พูดถึงราคาหุ้นนะฮะคือถ้าเกิดว่ามองเทรนด์เนี่ย
ครับ
อะอะไรอันดับหนึ่งสองสามสี่ห้าในในมุมมอง หรือว่าเอาไปพร้อมกันแหละ
ครับผม อ่าคือก็ประกันชีวิตเนี่ยผมเห็นเทรนด์ก็คือขาขึ้น
อ่า
คือมันมันผ่านตั้งแต่ของ Unit Link เองก็ตามได้อานิสงส์เรียกว่าอานิสงส์จากคนที่อยากระวังเรื่องสุขภาพมากขึ้นจากสถานการณ์โควิดใช่ไหมเขาก็อยากจะซื้อประกันสุขภาพมากขึ้น
กลับ
นะครับ
อ่า
มันเป็นช่วงฝนจางอะนะฮะฝนตกจนมันเกือบเรียบร้อยแล้วแหละตอนนี้คือฟ้ามันเริ่มสางแล้วก็เนี่ยคนก็จะแบบอ่ะฉันต้องมีประกันสุขภาพแล้วนะเพราะว่าเขาก็มี moment of truth คือว่าเขารู้ว่าลำบากยังไงถ้าเข้าถึงโรงพยาบาลไม่ได้เนี่ยเขาก็จะวิ่งมองหาประกันสุขภาพแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นธุรกิจประกันก็น่าจะได้ตั้งแต่ฝั่งของฝั่งของดอกเบี้ยใช่ไหมครับเรื่องของการที่สะสมทรัพย์
อืม กลับ อืม อืม
ประกันสะสมทรัพย์นะครับแล้วตัวของประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงเขาก็ได้ด้วยเช่นกัน คือน่าจะเห็น pattern ของคำว่ากำไรจากบริษัทธุรกิจประกันเนี่ยชีวิตเนี่ยค่อนข้างเห็นชัดเจน
อืม
ส่วนธุรกิจประกันภัยต่อถ้าเป็นฝั่งของประกันชีวิตก็คงได้เป็น second wave นะครับจากของธุรกิจประกันชีวิตที่เราก็ได้เห็นภาพแล้วจริงๆผมก็ดู fundamental ของวันนี้กับในเมื่อแบบสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับของธุรกิจประกันภัยต่อประกันชีวิตดีซะอีกเพราะว่า
อืม
มันมาจากเรื่องของฝั่งคนที่แบบเข้าใจเรื่องของต้องการมีประกันสุขภาพกันมากขึ้นนะครับ
อืม
จริงๆคือถ้าเราดูประชากรศาสตร์หรือสังคมในประเทศไทยไม่กระเทรนเหมือนกันนะฮะส่วนใหญ่จะสังคมเดี่ยวกันมากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีอยู่หลายส่วน แอล จี บี ที ก็เกี่ยวด้วยเหมือนกันเขาก็มองหาประกันอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้กะจะมีลูกใช่ไหมฮะหรือว่าก็อาจจะ adopt มาหรือว่ามีลูกบุญธรรมหรืออะไรก็ว่ากันไปทีแต่ว่าในในกลุ่มพวกนี้ก็คงมีคนมองหาตัวของประกันกันมากขึ้นคือ mindset ของคนเนี่ยไม่ได้รอว่ามีลูกมาเพื่อให้ลูกมาเลี้ยงตัวเองตอนที่ตัวเองแก่แต่ mindset ของคนเราตอนนี้เนี่ยเวลามีลูกเขาก็คงคิดว่าอาจยังไงเขาก็ต้องมีประกันเพื่อให้เลี้ยงตัวเองตอนที่เขาเกษียณหรือในระยะยาว
กลับ
คนเริ่มวางแผนการเงินแล้วก็รู้จักเรื่องการวางแผนกันมากขึ้นนี่ก็เป็น
อ้าว
megatrend ตัวหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับผมทีนี้ถึงเวลาไฮไลท์แล้วนะฮะ
อืม
<laughs> จริงๆอาจารย์ทำตัวเลขมาให้ผมดูนะฮะแล้วก็เรียงบริษัทให้เห็นภาพวิธีการคิดวิธีการวิเคราะห์ในแบบของอาจารย์เองเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะผมขออนุญาตแชร์สไลด์ฮะ ในในการวิเคราะห์ตัวของ หุ้นซึ่งมันก็มีราคาที่เข้ามาเกี่ยวข้องแหละนะครับ เราเร็วมีมุมมองวิเคราะห์แบบไหนอย่างไรครับ
คือเอ่อเหมือนที่เคยคุยกับคุณแสบนะว่าผมก็มองในมุมมองของ วี ไอ โอเคแต่ก็ดูกราฟอยู่บ้างนะครับถ้า ในมุมของของ วี ไอ เองของของธุรกิจประกันเนี่ยถ้าจะมองแบบนั้นเนี่ยคุณต้องใจเย็นพูดถึงนะครับ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ก็คือก็คือก็ต้องกัดฟันนะนะว่าเมื่อไหร่ฟ้าจะสางนะครับบางทีคนก็จะถามแบบนี้กันเพราะว่าภาพเนี่ยมัน มันมันเห็นนะมันเทรนด์มันเป็น megatrend จริงๆอ่ะแต่พอมันมาแล้วปุ๊บมันก็จะมีโมเมนตัมของมันไปนะครับเอ่อก็คงจะเป็นช่วงที่เขาอดทนรอกันในช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
ทีนี้เอ่ออันนี้คือเมื่อวานที่เมื่อคืนเลยที่คุณแสบติดต่อมาเนี่ยพอดีผมก็เลยไปเปิดดูนะครับว่าแบบอ่ะแต่ละตัวนี่หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะ ครับผมก็ก็จะพอเห็นภาพอยู่ ถ้าเรามองในมุมมองเนี้ยมันก็มีตั้งแต่ พี อี กับ price per book value ถูกไหมครับ จริงๆมีจุดหนึ่งนะครับว่าธุรกิจประกันเนี่ยดูที่ พี อี ก็เรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัว earning ถ้ามัน stable หรือมัน smooth ใช่ไหมครับ มันก็จะหาเห็น พี อี ได้ แต่ตัว earning เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับกำไรถูกไหมฮะ
ครับ
กำไรตัวนี้มันก็ขึ้นกับสำรองอีกทีหนึ่งพอสำรองวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยตัว พี อี ก็มีสิทธิ์แกว่งได้ อันนี้พูดถึงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยก็ต้องเป็นคน
อืม
manage สำรองเหมือนกรมชลประทานนะก็คือว่าจะต้องแบบบริหารสำรองให้มันเหมาะสมใช่ไหมครับ เพื่อจะให้มีการเปิดหรือ release earning ออกมาให้มันสม่ำเสมอ อันนี้พูดถึงนี่คือเรื่องหนึ่งนะตัว พี อี
อืม
แต่ผมก็มองอีกตัวหนึ่งคือตัวของ price per book value เพราะว่าเวลาบริษัทประกันต้องการจะซื้อขายกัน หรือบริษัทประกันในเมืองนอก เวลาที่เขาต้องการจะประเมินมูลค่า หรือเขาทำ due diligence ใช่ไหมครับประเมินมูลค่าเนี่ยมันมีวิธีการดู price ของมันอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าธุรกิจประกันต้องอย่าลืมว่ามันไม่ใช่ซื้อขายพวกสบู่ผงซักฟอกใช่ไหมครับซื้อปุ๊บจบปั๊บเลยอย่างเงี้ยเราได้เลย เพราะฉะนั้นมันมอง book value ก็มองได้ แต่ธุรกิจประกันคือคุณขายวันนี้วันแรกแล้ว ลูกค้าเขาก็มีสิทธิ์ซื้อปีต่ออายุกับคุณได้ โดยเฉพาะประกันชีวิตถูกไหมครับประกันวินาศภัยโอเค ถ้าสมมติว่าเขาเขาซื้อส่วนใหญ่ผมประกันไฟไหม้ประกันอะไรที่ไม่ใช่ประกันรถยนต์เขาก็จะไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรมากถูกไหมฮะเขาก็จะมี brand loyalty อยู่เพราะเขาก็ขี้เกียจมานั่งศึกษากรมธรรม์ใหม่ถูกไหมฮะธุรกิจเวลาลูกค้าซื้อคือเข้าแล้วก็ไม่ค่อยอยากออกหรอกก็ขี้เกียจนะก็อย่างเก่งก็โอเคถ้าเราไม่ได้เคลมอะไรมาก
อืม
ถ้าเบี้ยถูกลงไปเราก็ซื้อกับเจ้าเดิมอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นปีต่ออายุมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับมันเหมือนธุรกิจแบบ
อืม
มหาลัยอ่ะเด็กพอเรียนเข้าปีหนึ่งแล้วถามว่าเขาต้องเรียนปีสองต่อไหมฮะ ปีสองจ่ายค่าเทอมต่อไหมปีสามจ่ายค่าเทอมต่อไหมปี
เรียนสิ
เรียนค่ะ
สี่จ่ายค่าเทอมต่อไหม
ครับ
นะครับ
เออเออก็ก็โอเคเห็นภาพเห็นภาพนะฮะและอีกตัวหนึ่งที่
อืม ครับผมก็
ดีเวเดนก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้องดูด้วยเช่นเดียวกันนะฮะหรือว่าไม่ไม่ค่อยดูมาก
ครับ ก็ อ่าใช่ผมก็ก็ดูอยู่บ้างนะครับผมเพราะว่าอย่างถ้าบางตัวเนี่ยที่ไม่ได้เขียน dividend มาอาจจะ มีอยู่ตัวหนึ่งก็อาจจะขาดทุนอยู่อาจจะไม่มี dividend หรือบางตัวถ้าเพิ่งเพิ่งเข้าใช่ไหมครับก็อาจจะไม่มี
อืม
dividend แต่ว่าก็จะเห็น อยู่อยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมครับหรือว่าตัวที่มันแบบใหญ่หน่อยบางทีไปดูนโยบายบริษัทเขา
เนี่ยอ่ะผมเห็นนะห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอืม
บางที ระยะผ่านมา ใช่ตั้งแต่ที่ผ่านมาบางบางทีคือจ่าย dividend มากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีก็มีใช่ไหมครับก็เป็นนโยบายของการจ่ายเงินปันผลของแต่ละบริษัทเพราะว่าถ้าเขามองว่ากำไรเขาสม่ำเสมอ stable นะครับแต่ธุรกิจประกันต้องอย่าลืมนะครับว่ามันมีเรื่องของการบริหารความเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเรามองเนี่ยบางทีมันจะมองความแบบบางทีเวลาเขา มองก็คือมองไป cycle นะครับแบบย้อนหลังห้าปีสิบปีว่าถ้าว่ามันกำไรยังไงบ้างแล้วเวลาเรามอง
อืม
price per book value เนี่ย price มันเองเนี่ยมันมองเป็น present value ไงครับเหมือนที่บอกว่าคือ earning ในปีนี้ใช่มันคือเรื่องหนึ่งแต่ earning ในปีหน้าและปีต่ออายุคือไม่ใช่ธุรกิจใหม่นะครับแต่หมายถึงว่า
เบี้ยต่อเนี่ย
พอเราขายกรมธรรม์ให้ลูกค้าเก่าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเบี้ยปีถัดไปมันจะมีกำไร
อืม
lock in เข้ามาเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันต้องมองสองชั้น สำหรับ present value หรือว่าอนาคตของกำไรกำไรจากลูกค้าเดิมที่ยังไงเขาก็ต้องจ่ายปีต่ออายุอยู่แล้ว
ครับ
เขาจึงต้องมีบริหารคำว่าอัตราความยั่งยืนกรมธรรม์ก็คือว่าปีหน้าจะจ่ายเบี้ยต่อไหมนะครับเขาจะมีเค
อืม อืม
พี ไอ อยู่ตัวนี้ของธุรกิจประกันอยู่แล้ว กับอีกอันหนึ่งก็คือไปหาไปหาลูกค้าใหม่มาเลย อันนี้ทุกธุรกิจก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว ผมก็เลยอยากจะไฮไลท์ว่าหลาย ๆ ครั้งบางทีต้องไปนั่งดูของเมืองนอก price per book value ของเขาเนี่ยกี่เท่า เพราะมันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า
อ่า
embedded value หรือว่าเรื่อง new business สำหรับคนที่คุ้นเคยกับหุ้นประกันนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นนิยามคำว่า price ออกมา ซึ่ง price ตรงนี้มันจะมีเชิงซ้อนก็คือ price ตรงนี้มันจะได้กำไรจากลูกค้าเก่าที่มีมาตั้งแต่วันที่วันนี้เราขายอยู่กับเบี้ยปีต่ออายุ มันจะ adding ขึ้นมาเยอะกว่า price per book value ตามปกติ คือความคาดหวังธุรกิจประกันนะครับ
อืม
จะเยอะกว่าครับ
ครับผมอ้าวนะฮะ
อันนี้เห็นภาพไหมฮะ
เห็นภาพสิฮะเห็นภาพหน่อยฮะแต่ว่าเสียดายเวลาหมดเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปประชุมต่อมีงานต่อนะฮะผมเปิดตรงนี้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วกันแต่ปีนี้ อาจารย์พิเชษจะเข้าสายรายการเราเยอะมากผมขออนุญาตเชิญตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะมาอธิบายเรื่องราวของธุรกิจประกันให้คนเข้าใจมากขึ้นโดยเฉพาะคนในตลาดทุนวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
กำ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กำลังจะถามอาจารย์เลยว่าอาจารย์ชอบตัว T หรือตัว B แหมคุณแสบนี่
เดี๋ยวสืบมาให้เดี๋ยวสืบมาให้
เออนะ <laughs>
ครับผม